รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ความจริงอยากจะบอกว่าการเป็นทอมเนี่ยก็เป็นเพศที่สู้มาตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นตอนเด็ก ๆ ที่เคยใส่กระโปรง แล้วอยากจะเปลี่ยนมาใส่กางเกง ก็ต้องต่อสู้กับพ่อแม่ ให้พ่อแม่เกิดการยอมรับ ทอมเป็นเพศที่ขาดความมั่นใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็ตามที่เสริมสร้างให้เขาดูดีได้ เขาจะทำคือรู้สึกว่ามีความใฝ่ฝันว่าอยากประสบความสำเร็จ เพื่อให้คนอื่นยอมรับว่าทอมก็มีความสามารถ
สนับสนุนโดย แปรงสีฟันซิสเทมมา มิตซูบิชิแลนเซอร์ EX โนโวเทลโฮเทลสุวรรณภูมิ สถาบันความงามเมโกคลินิก ซีวิลล่า พูวิลล่า หัวหิน สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการอายุน้อยร้อยล้านสู่อาเซียน รายการธุรกิจเพื่อคนรุ่นใหม่ที่จะจุดไฟเติมฝันอย่างมั่นใจให้คนรุ่นใหม่รวยได้ จากจุดเริ่มต้นของนักธุรกิจวัย 22 ปี ที่แม้ร่างกายจะเป็นหญิง แต่หัวใจเป็นชาย กับชีวิตที่ต้องการพื้นที่ในสังคม เขาจึงพิสูจน์ฝีมือด้วยการสร้างธุรกิจเสื้อผ้าทอม Secant ที่เจาะกลุ่มตลาดทอม ด้วยความเข้าใจกลุ่มเป้าหมายอย่างแท้จริงทำให้เสื้อผ้าของเขาตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ที่โดนใจทอม โดยเฉพาะการปกปิดสรีระแบบผู้หญิง เพิ่มความมั่นใจในแบบชาย และพัฒนารูปแบบเสื้อกล้ามพรางหน้าอกเป็นเจ้าแรกของประเทศไทยที่ปลอดภัย และได้รับการจดสิทธิบัตร กลายเป็นผู้สร้างแฟชั่นเสื้อผ้าทอมเมืองไทย ที่สร้างความมั่นใจไปสู่ทอมทั่วเอเชีย กับรายได้ 100 ล้านบาท เขาทำได้อย่างไร ตามพิธีกรของเราไปพบกับอายุน้อยร้อยล้าน กันธิกา ชัยยศบุรณะ
แม่วันนี้แต่งตัวสวยนะครับเนี่ยโอ้ยนั่งกินน้ำส้มแบบนี้วันนี้ทำไมสวยเหมือนนางเอกเกาหลีเลยครับเนี่ย
แหมพี่ก้องพูดจาดีนะคะมาสายกี่ครั้งพูดจาดีทุกครั้งเลยค่ะไม่ต้องมาชมพี่ก้องไปไหนมาประชุมหรอ
<laughs> โอ้ไม่ได้ประชุมครับแต่ว่าทำธุระที่สำคัญมาก
อะไรคะ
ไปเซ็ตผมมาครับน้องยิป
คือทำไมอยู่ดีเซ็ตผมหนัก
เซ็ต วันนี้ต้องหล่อเป็นพิเศษครับเพราะว่านะครับวันนี้มีสาวหล่ออายุน้อยร้อยล้านมาสู่รายการของเราครับ
อ่า โอ้ โห
เป็นผู้สร้างนวัตกรรมเสื้อสำหรับทอมครับและนำความมั่นใจสู่สาวทอมทั่วเอเชีย
เฮ้ยสุดยอด นอกจากจะนำความมั่นใจนะคะสู่สาวหล่อแล้วเนี่ยยังสร้างรายได้กว่า100 ล้านอีกด้วยพี่ก้องค่ะ
โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ยน้องยิป
ฮะ
เสียงอะไรอ่ะ
ออกมา
โอ๊ยไม่ให้
เฮ้ย
โอ๊ย
เอาเงินมา
ไม่ให้
เธอนี่มันเป็นแฟนภาษาอะไรฮะ ขอเงินจะไปเที่ยวเพื่อนแค่4-5 หมื่นแค่เนี้ยให้ไม่ได้ไง
โอ๊ยก็หาเงินเองดิไม่ให้
ไม่ได้นัดเพื่อนตีสนุกไว้เนี่ยเฮ้ย
ไม่ให้ ข้างล่างปล่อยปล่อย
ไม่ไหวแล้วนะ
หยุดอย่าทำร้ายผู้หญิงผมขอ
อุ้ย หนึ่งสองสามอุ๊ยมาเต็มเลย พี่ครับเมื่อกี้ผมล้อเล่นกับแฟนผมเฉยๆนะครับพี่เธอเดี๋ยวเราไปกินก๋วยเตี๋ยวตรงนี้ดีกว่านะเขาบอกว่าร้านนี้อร่อยนะป่าเดี๋ยวเราเลี้ยงเองป่ะ
โอ้โห
โอ้ พี่ก้องสุดยอดมากจริงๆค่ะ
ฮะ
แมนปะ
แมนมากแถมเป็นอายุน้อยร้อยล้านอีกต่างหาก
ใช่ค่ะ
ลองไปเจอเขาดีกว่า
ไปเลย
โอ
นี่สวัส้ดีค่ะ
สวัสดีครับ โอ้และนี่คือคุณบิ๊บอายุน้อยร้อยล้านของเราในวันนี้
ใช่ค่ะพี่ก้องเห็นอย่างนี้นี่คืออายุแค่25 ปีเท่านั้นนะ
อายุ 25 ปีเท่านั้นเองทำธุรกิจมาทั้งหมดกี่ปีครับ
3 ปีครับ
3 ปีโหหมายความว่าเริ่มต้นธุรกิจตอนอายุประมาณ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
22โหตอนนี้ไม่ทราบว่าธุรกิจมีรายได้เท่าไหร่ครับ
100 ล้านนะครับ
100 ล้านไม่ทราบว่ามีสินค้าอะไรถึงสามารถเป็นธุรกิจ100 ล้านได้ครับ
จะมีสินค้าตั้งแต่หัวจรดเท้าของทอมที่เป็นเกี่ยวกับเสื้อผ้านะครับผม
ครับ
อืม
ก็จะเริ่มจากชุดชั้นในทอมก่อนที่ขายดีที่สุดเสื้อเชิ้ตกางเกงในกางเกงเสื้อยืดแจ็คเก็ตอย่างเงี้ยครับความจริงเสื้อผ้าสำหรับคนปกติก็จะมีแบบของผู้ชายกับแบบของผู้หญิงซึ่งแต่ละอย่างก็จะออกแบบมาเพื่อสรีระของผู้ชายและผู้หญิงของทอมเนี่ยต้องการ
ค่ะ ใช่
สรีระที่เหมือนของผู้หญิงแต่รูปลักษณ์จะเหมือนของผู้ชาย
อืม ได้ข่าวว่าความจริงแล้วในสมัยก่อนเนี่ยก็มีวิธีการใส่เพื่อพรางหน้าอกตั้งแต่ต้นอยู่แล้วแต่ว่ามันใช้งานได้ไม่ค่อยดีใช่ไหมคะคุณวิว
ค่ะสมัยก่อนจะเป็นสเตย์ก่อนจะเป็นสเตย์เนี่ยเป็นผ้ารัดก่อนครับ
อืม
ที่สำคัญที่สุดเลยเมื่อไหร่ก็ตามเกิดการบีบรัดหน้าอกอาจจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพได้ครับ
ครับผม ครับผมจุดเริ่มต้นไอเดียแรกในการที่ทำแบรนด์
ใช่
Secant คืออะไรครับ
ตอนแรกที่ทำแบรนด์ Secant เนี่ยเกิดจากที่ว่าสาวหล่อเนี่ยยังไม่มีผลิตภัณฑ์ที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์เพื่อเขาโดยเฉพาะ
อือฮึ
อย่างชุดชั้นในเนี่ยของผู้หญิงชุดชั้นในจะมีไว้ดันทรง
ค่ะ
ครับของทอมเนี่ยจะไว้พรางหน้าอกเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ยังไม่มีตอบโจทย์อันนี้จะใช้เทคนิคL layer ปิดหน้าอกโดยที่ไม่รัดแล้วแบนจะคอนเซ็ปต์เหมือนอารมณ์เอากระดาษมาวางไว้บนหน้าอกสมมติมีคนเอากระดาษแข็งมาวางที่หน้าอกเนี่ย
ครับ
กระดาษจะทำหน้าที่ปิดหน้าอกและทำให้เสื้อดูตึงแต่ตัวนี้เราไม่ได้ใช้กระดาษครับจะมีผ้าตัวนี้ที่ทำหน้าที่เหมือนกระดาษติดที่ตัวเสื้อจะเป็นผ้าที่ไม่ยืดหยุ่น
ใส่แล้วมันจะเป็นยังไงครับโทษทีครับ
ก็จะพรางหน้าอกโดยที่ไม่รัดจะสังเกตว่าตรงนี้จะไม่รัดเลยแล้วแบนนะครับจะเหมือนใส่เสื้อกล้ามธรรมดานะครับ
อ่าฮะ อืม
ไอ้นี่ขายตัวละกี่บาทครับ
450 บาทครับ
450 บาทปีแล้วขายไปกี่ตัวนะครับ
หลักแสนตัวครับ
แสนตัว
<laughs>
แสนตัวก็45 ล้านแล้วนะ
ถูกต้องค่ะพี่ก้องค่ะสุดยอดปะ
แสนกว่าตัวก็ โอ้โห
คุณผู้ชมทราบไหมคะว่ากลุ่มของสาวหล่อนั้นเป็นตลาดกลุ่มที่ไม่เล็กเลยล่ะค่ะ เรามาดูขวัญใจสาวหล่อของเมืองไทยในแต่ละยุคกันว่ามีใครกันบ้าง พุทธศักราช 2527 เป็นยุคของสาวหล่อเสียงดี พี่ปุ๊อัญชลีที่มีทั้งผลงานเพลง ภาพยนตร์ เรียกว่าคิวแน่นข้ามปีเลยล่ะค่ะ ปี 2533 เป็นยุคของพี่อ้อมสุนิสาที่ได้ออกอัลบั้มเพลงให้เราได้รู้จักเป็นครั้งแรก ปี 2538 เป็นปีของนักบาสสาวหล่อ พี่แว่นสิริรัตน์เจ้าของฉายาสอนรามสองค่ะ แล้วถ้ายุคนี้ก็ต้องนึกถึงซีภูวรินทร์นักร้องมาดเท่และตินาสุพนาถนักแสดงสาวหล่อที่สาวๆกรี๊ดกันสุดๆ นี่แค่ขวัญใจสาวหล่อยังมีอยู่ทุกยุคแบบนี้ ถ้าเราเจาะกลุ่มตลาดของสาวหล่อที่มีอยู่นับล้านในเมืองไทย เราก็สามารถทำธุรกิจให้ไปสู่การเป็นอายุน้อยร้อยล้านได้ไม่ยากเลยล่ะค่ะ โอ้ว้าว
นี่คือ
เออ
เสื้อกล้ามสำหรับสาวหล่อไปแล้ว มีอะไรที่ขายดีๆอีกบ้างครับ
ค่ะ
ครับความจริงก็จะเป็นเสื้อเชิ้ตครับเสื้อเชิ้ตเนี่ยออกแบบมาเพื่อทอมโดยเฉพาะเป็นยังไงครับถ้าเกิดปกติถ้าของผู้ชายเนี่ยไหล่จะตกแขนจะยาวลำตัวจะใหญ่แต่อันนี้ก็คือจะแขนพอดีไหล่พอดีลำตัวพอดี
อ๋อ เสื้อกล้ามไปแล้วเสื้อเชิ้ตสำหรับทอมไปแล้วอะไรขายดีๆบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ
กางเกงในครับ
ฮะ
อ่ะ
กางเกงในสำหรับทอม
เหมือนกางเกงใน
มันเป็นยังไงฮะ
ผู้ชายเหรออย่างนี้ปะ
กางเกงในของผู้ชายเนี่ยจะมีตรงนี้จะมีเนื้อที่ที่เย็บเหลือไว้มันจะไม่พอดี
<laughs> ฮะ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นการเย็บหลอก
ครับ
และที่สำคัญที่สุดจะมีตัวนี้ครับเทคนิค Hidden Wings ที่สามารถสอดผ้าอนามัยมีปีกได้เวลามีประจำเดือนคอนเซปต์คือฟังก์ชันการใช้งานเหมือนผู้หญิงแต่ภาพลักษณ์จะเหมือนของผู้ชายครับคอนเซปต์ตัวนี้
โอ้โหไอ้กางเกงสำหรับบอกว่าทอมนี่เป็นยังไงฮะ
อ้าย
กางเกงเนี่ยทอมจะมีความไม่มั่นใจอยู่อย่างหนึ่งคือสะโพกก็คือว่าจะเป็นเทคนิคในการเย็บด้านในที่จะซ่อนสะโพกให้บางขึ้นความจริงสะโพกผู้หญิงจะผายมาก
อ๋ออ๋อ
เออ
จะเป็นเทคนิคการหลอกตาของกางเกงคอนเซ็ปต์ของเสื้อผ้าทุกตัวก็จะเป็นการพรางจุดบอดที่ทอมไม่มั่นใจในแต่ละจุดตั้งแต่หัวจดเท้าครับ
เราอยากจะถามว่าคุณวิปขายอยู่ยังไงบ้างอะคะ
มีช่องทางการจัดจำหน่ายอยู่4ช่องทางครับ
อ่า
ครับผม
มีช็อปที่เป็นหน้าร้านของตัวเอง
โอเคหน้าร้าน
ครับมีแฟรนไชส์
ค่ะ
มีขายส่ง
ค่ะ
แล้วก็มีออนไลน์ครับตัวแทนจำหน่ายมีที่สมัครรายชื่อมา 6,000 กว่ารายชื่อครับ
ค่ะ
6,000 กว่ารายชื่อ
ครับ
แบรนด์ของเราเนี่ยส่งมอบสู่สาวหล่อทั้งหมดกี่ประเทศนะครับ
เป็น10 กว่าประเทศเลยครับทั่วเอเชียครับมีญี่ปุ่น
ครับมีประเทศไหนบ้างครับ
อ๋อ
ไต้หวัน
อ๋อ
สิงคโปร์อินโดนีเซียมาเลเซีย
ค่ะ เออ
เวียดนามมาล่าสุดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วจีน
โอ้โห
คนฉลาดไม่เคยนั่งร้องไห้หาสิ่งที่สูญเสียไป แต่เขาจะหาวิธีปรับแต่งแก้ไขความเสียหายนั้นอย่างร่าเริง วิลเลียม เชคสเปียร์ จากสิ่งที่ตัวเองเป็น สู่แรงผลักดันสำคัญที่ทำให้เขาต้องพิสูจน์ตัวเอง เพื่อให้สังคมยอมรับในความเป็นทอม เขาต้องทำอย่างไร เพื่อเดินทางสู่ชัยชนะครั้งนี้ ช่วงหน้าห้ามพลาดครับ
ความจริงทอมเนี่ยโดนกดดันจากสังคมเยอะคือรู้สึกว่ามีความใฝ่ฝันว่าอยากประสบความสำเร็จในด้านหน้าที่การงานเพื่อให้คนอื่นยอมรับว่าทอมก็มีความสามารถ
สนับสนุนโดยแปรงสีฟันซิสเทมมา
สมัยก่อนเนี่ยทอมจะใส่สเตย์ซึ่งค่านิยมเก่าไม่ได้แปลว่าดีเพียงแต่ว่าผลิตภัณฑ์ยังไม่ตอบโจทย์ตรงนี้ครับที่ยากคือการเพิ่มการรับรู้ของทอมว่ามันมีผลิตภัณฑ์อย่างนี้อยู่บนโลกแล้วมันดีกว่าอย่างไง
จากจุดเริ่มต้นในสิ่งที่ตัวเองเป็น สู่ธุรกิจเสื้อผ้าที่เจาะกลุ่มตลาดทอม ที่กระจายความมั่นใจสู่สาวหล่อทั่วเอเชีย เขามีแนวคิดในการทำธุรกิจอย่างไร ไปติดตามพร้อมกันครับ
พี่ก้องคะเช็คมุมกล้องเสร็จแล้วค่ะ
โอเคโอเคครับงั้นน้องแนนช่วยหยิบกระเป๋าให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ นี่ค่ะ
นี่ครับ งั้นผมขอเพิ่มความหอมสดชื่นให้ลมหายใจก่อนนะครับ
ค่ะ พกพาความมั่นใจมาขนาดนี้สมกับเป็นบอสใหญ่ของมาซูมจริงเลยค่ะ
โอ้โหพูดอีกก็ถูกอีกนะครับเนี่ย
ค่ะ
งั้นผมตรงนี้เลยดีไหมครับ
ไม่ดีค่ะ ห้องน้ำอยู่ทางนี้ค่ะ
ได้
ค่ะคุณวิภายิอยากถามก่อนเลยละกันจำนวนประชากรของสาวหล่อหรือว่าทอมเนี่ยในประเทศเราเนี่ยมีอยู่กี่คนคะ
มีอยู่ประมาณ 10% ของผู้หญิงไทยครับมีประมาณ 3 ล้านคน
การจะขายให้สินค้าให้สำหรับคน3ล้านคนให้แม่นเนี่ยต้องทำยังไง
เออ
ความจริงก็ต้องรู้จักนิสัยเขาก่อนว่าพฤติกรรมผู้บริโภคเขาเป็นยังไงเขามีการใช้ชีวิตยังไง
อืม อืม ค่ะ
ทอมเป็นเพศที่ขาดความมั่นใจเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็ตามที่เสริมสร้างให้เขาดูดีได้เขาจะทำจะเห็นว่าทอมจะแต่งตัวหรือว่าไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหรือทรงผมที่จัดจ้านกว่าผู้ชาย
research มาสำหรับทอมเนี่ยครับเขามีค่าใช้จ่ายสำหรับเสื้อผ้าเนี่ยประมาณเดือนละเท่าไหร่ครับ
ตั้งแต่หัวจดเท้าเนี่ยเกินพันอยู่แล้วแต่สำหรับชุดชั้นในที่ได้ทำการสำรวจมาเป็นปีครับผมก็ขั้นต่ำก็ประมาณ
อืม
1,200 บาทต่อ1เดือนครับ
แล้วไม่ทราบเอง
ค่ะ
Secant เนี่ยครับให้ความสำคัญกับการ research ลูกค้ามากขนาดไหนครับ
ให้การสำคัญเป็นอันดับหนึ่งครับทุกอย่างไม่ว่าจะทำอะไรจะเกิดการศึกษาหมดเพราะว่าวิจัยที่เกี่ยวกับทอมเนี่ยยังไม่มีเลยว่าจริงๆแล้วจะเอาความรู้สึกของผมเป็นตัวตัดสินไม่ได้ก็ต้องดูว่าส่วนใหญ่เขาใช้อะไรกันทำอะไรกันก็จะเป็นการเก็บสถิติทั้งหมดทุกอย่างจะมาจากตัวเลขลึกไปถึงวิจัยเชิงลึก
อืม
quantitative qualitative วิจัยเชิงปริมาณหรือวิจัยคุณภาพอย่างเงี้ยครับผมก็ใช้หลัก
อืม
stat ทั้งหมดเลย
มาถึงเรื่องเชิงธุรกิจบ้างค่ะอยากจะถามแบบว่าคุณวิทย์ก่อนเลยว่าเริ่มต้นทำธุรกิจเนี่ยถามมาแต่เด็กเลยละกันเป็นคนชอบทำธุรกิจหรือเปล่า
ตั้งแต่ประถมเลยก็ว่าได้ครับตอนนั้นอยู่โรงเรียนหญิงล้วนมันอยู่ใน
เออ
location ที่พื้นที่ที่ขายของได้แพงพี่ชายอยู่โรงเรียนชายล้วนออกไปทาง ชานเมืองหน่อยค่าที่ก็จะถูกเพราะฉะนั้นของหน้าโรงเรียนก็จะถูกตามไปด้วยผมก็จะไปซื้อของหน้าโรงเรียนพี่ชาย100
ค่ะ
บาทไปขายหน้าโรงเรียนเซนโย300 บาทซึ่งความจริงแล้วหน้าโรงเรียนก็มีขายแต่400 บาท
เออ
ก็จะเห็นช่องว่างตรงนี้ครับผม
หลายคนเป็นเด็กนะแต่ยังไม่กล้าทำอะไรแบบนี้ทำไมเราถึงกล้าทำเราคิดว่ามันสามารถเป็นธุรกิจได้ครับ
อยู่ดีๆทำไมลุกขึ้นมาทำ
คือรู้สึกว่ามีความใฝ่ฝันว่าอยากประสบความสำเร็จตั้งแต่เด็กอยากประสบความสำเร็จในด้านหน้าที่การงานเพื่อให้คนอื่นยอมรับว่าทอมก็มีความสามารถเพราะความจริงทอมเนี่ยโดนกดดันจากสังคมเยอะสื่อต่างๆเนี่ยพยายามนำเสนอภาพทอมเกี่ยวกับด้านลบซะเยอะส่วนด้านบวกเนี่ยจะยังไม่มีนะครับเพราะว่าเนื่องด้วยอาจจะทอมจะยังไม่มีอาชีพหรือฟังก์ชันที่ชัดเจนว่าทอมเนี่ยถนัดทางด้านอะไร
อืม ค่ะ
ขอย้อนกลับที่ตัวคุณนิดนะครับตอนที่เราเป็นบอกว่านักเรียนอยู่นะครับเป็นทอมที่เรียนเก่งไหมครับ
เรียนได้ดีระดับหนึ่งครับก็ได้เรียนที่ธรรมศาสตร์วิศวะอินเตอร์ครับผม
โอ้โห
โอ้ยเก่งมากเลย
ครับตอนอยู่มหาลัยนี่ทำธุรกิจอะไรบ้างครับ
ก็ทำธุรกิจหลายอย่างครับก็จะมีค้าขายทั่วไปด้วยแล้วก็จะมีอีกจุดหนึ่งที่ทำก็คือจะทำเป็นติวเตอร์ผมจับ
ค่ะ
target ที่เป็น นักเรียนอินเตอร์กำลังจ่ายเขาจะสูงมากมีการทำโฆษณาโดยการที่ว่าผมคิดว่าใน 1,000 คนถ้าไปแจกหน้าเรียนอินเตอร์ 1,000 คนอาจจะมีรับคนรับแค่100 คน 10% อาจจะมีอีก 10% ที่สนใจเรา10 คนนั้นถ้าเกิดผมสอนถ้าเกิดชั่วโมงละ503 คนครั้งละ 3 ชั่วโมง
อืม
4,500 ก็อยู่ได้แล้ว
คุณบิ๊บเองมองเห็นแล้วว่าจริงๆแล้วตลาดเฉพาะกลุ่มเนี่ย มีความสำคัญต่อธุรกิจมากจุดเริ่มต้นของแบรนด์
แล้ว
Secant นี่ไม่ทราบว่าเริ่มต้นจากยังไงครับ
ความหมายของ Secant เนี่ย Secant เนี่ยความจริงเป็นผมเรียนวิศวะ ปกติเส้นวงกลมเนี่ยจะมีเส้นผ่านศูนย์กลางเขาเรียกเส้น
อือฮึ
circumference
ค่ะ
ถ้าเส้น secant คือเส้นที่ไม่ผ่านเส้นวงกลม ผมก็เลยอนิยามว่า secant คือเส้นบางๆแห่งความแตกต่าง มันไม่ใช่ผู้ชายและไม่ใช่ผู้หญิงโลโก้ก็จะเป็นวงกลมตัดครึ่ง
อืม
ไม่ทราบว่าจุดใดทำให้ Secant เป็นธุรกิจร้อยล้านได้ครับ
ถ้าเกิดทั่วไปก็เช่นเพิ่มผลิตภัณฑ์
อืม
นะครับแล้วก็เพิ่มช่องทางการจัดจำหน่าย แต่สิ่งที่แตกต่างจากที่อื่นเลยคือการเพิ่มการรับรู้การ
อืม
educate ให้ความรู้กับคนทั่วไปสมัยก่อนเนี่ยทอมจะใส่สเตย์หรือว่าสมัยก่อนทอมจะใส่เสื้อผ้าใหญ่ๆ
อืม
กว่าจะเปลี่ยนให้เขาเปลี่ยนค่านิยม ซึ่งค่านิยมเก่าไม่ได้แปลว่าดี เพียงแต่ว่าผลิตภัณฑ์ยังไม่ตอบโจทย์ตรงนี้ครับที่ยากคือการเพิ่มการรับรู้ของทอมให้ความรู้ว่าทอมว่ามันมีผลิตภัณฑ์อย่างนี้อยู่บนโลกแล้วมันดีกว่าอย่างไง
อืม
ขอเรียนถามครับหลักเกณฑ์และหลักการในการเลือกพรีเซนเตอร์ของ Secant นี่คืออะไรครับ
แน่นอนต้องเป็นสาวหล่อก่อนจะเลือกคนละลุคกันจะมีซีและตินาซีเนี่ยจะออกมาเป็น bad boy สไตล์การแต่งตัวเวลาใส่แล้ว รูปลักษณ์เขาจะดูแมน
อืม
เหมาะกับสไตล์ของ bad boy ตินาก็จะออกมาเป็นจากหนัง
อ่ะ
Yes or No ลุคของเขาจะออกมาเป็นแนวอบอุ่นหวานๆหน่อยไม่ได้เข้มขนาดนั้น
อืม
ซึ่งก็จะออกมาเป็นในคอลเลกชันของคอลเลกชันหน้าหนาวที่จะมีความ
อืม
soft ลงไป หรืออย่างการตลาดเนี่ยทำไมถึงเอาทอมมาเป็นพรีเซนเตอร์ไม่เอาผู้หญิงเข้ามาเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยเพราะว่าทอมจะเลือกฟังจากแฟนเฮ้ยเห็นดาราคนนี้เป็นทอมผู้หญิงดี้ก็จะชอบทอมใช่ไหมคะเห็นดาราทอมคนนี้ใส่เธอใส่สิใส่สิก็จะฟังแฟนมากเป็นพิเศษ
อ่ะ อืม เพราะฉะนั้น
อ๋อ
target ที่เราต้องการจะมุ่งไปหาคือแฟนทอมนะไม่ใช่ทอมนะ
ใช่ครับ
เรารู้ว่าการเป็นอย่างอื่นอาจจะดูดีกว่า อาจจะฉลาดกว่า อาจจะเท่กว่า แต่เราไม่พยายามเป็นแบบอื่นที่ไม่ใช่เรา พงษ์นรินทร์ อุลิศ กว่าความสำเร็จจะมาถึงคงไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เขาไม่เคยท้อถอยเพื่อพิสูจน์ตัวเอง เขาต้องพบกับอุปสรรคอะไรบ้าง ติดตามชมในช่วงหน้าครับ
มีการโดนแฮ็กแฟนเพจซึ่งเป็นรายได้หลักของเราสร้างรายได้หลักล้านต่อ1เดือน คือตอนนั้นบริษัทแทบร่วงลงไปเลยก็ว่าได้ค่ะ
สนับสนุนโดย Mitsubishi Lancer EX
การเป็นทอมนั้นก็สามารถประสบความสำเร็จได้ คือผมมองว่าถ้าเกิดเรารู้แล้วว่าตัวเองเนี่ยทำในสิ่งที่ถูกต้อง ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน แล้วก็มีจุดมุ่งหมายเป็นของเราเอง ก็อยากให้ต่อสู้ต่อไป เพราะว่าเราเป็นเพศที่สู้ตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว
เมื่อค้นพบว่าตัวเองเป็นในสิ่งที่ต่างทำให้เขาต้องใช้ความพยายามมากกว่าคนธรรมดาเพื่อพิสูจน์ตัวเอง เขาฝ่าฟันอุปสรรคในการทำธุรกิจไปสู่ร้อยล้านได้อย่างไร เราไปติดตามพร้อมกันครับ
สิ่งที่สำคัญมากๆคุณวิทย์อายุเพียงแค่ 25 ปีเองสามารถทำธุรกิจ100 ล้านได้เนี่ยจริงๆแล้วจากจุดเริ่มต้นถึงจุดเนี้ยมันมีความยากมันมีอุปสรรคอะไรที่จะแชร์คุณผู้ชมของเราบ้างครับ
จะเป็นตรงที่ว่าผมเนื่องด้วยผมอายุยังน้อยมากประสบการณ์ในเรื่องของ การทำงานต่างๆที่เป็นเฉพาะด้านจะไม่มีซึ่งแต่ละคนที่ผมจ้างเข้ามาจะเอาความรู้ที่เขามีเป็นระดับ professional เพื่อเข้ามาเติมเต็มในสิ่งที่ผมขาดแต่จุดที่ยากกว่าคือการให้เขาเข้าใจและยอมรับในพฤติกรรมของทอมว่าทอมเป็นอย่างไร
อืม
ถ้าความเห็นอย่างนี้ถ้าเขาคิดว่าเป็นอย่างนี้จริงๆผมก็อยากจะลองดูเหมือนกันว่าเป็นยังไงพอลองไปปั๊บแล้วผิดพลาดผมก็จะใส่ความที่เป็นทอมเข้าไปว่าความจริงทอมไม่ใช่อย่างนี้นะใส่ลักษณะนิสัยของทอมเข้าไปเขาก็จะเปิดใจยอมรับมากขึ้น
ถ้าเกิดถามถึงวันที่ท้อที่สุดอะวันที่ท้อที่สุดคือตื่นมาแล้วรู้สึกว่าเหมือนกับว่าถึงขั้นที่ว่า จะทำต่อไปดีไหมอะมีไหม
ครับ
วันนั้นนะ
มีครับก็เกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้มีการโดนแฮ็ก
ค่ะ
แฟนเพจซึ่งในแฟนเพจเนี่ยมีทอมมากกว่า
ค่ะ
160,000 คน
ค่ะ
เป็นช่องทางการสื่อสารของเรากับลูกค้า
ค่ะ
แล้วก็มีการขึ้นว่าบริษัทปิดทำการแล้วทั้งที่บริษัทยังไม่ปิดทำการประกอบกับพอต้นปีเลยมาสักพักนึงจะมีเรื่องของการเมืองโดนปิดจุดช่องทางการจำหน่ายทางหน้าร้านด้วยทั้งหมดพอลูกค้าวิ่งไปที่ร้านเนี่ยก็จะไม่เห็นช็อปแล้วก็จะเห็นว่านึกว่าบริษัทเราปิดตามที่ในแฟนเพจแจ้งลงมาตอนนั้นมืดแปดด้านจริงๆไม่รู้ว่าจะหาทางแก้ยังไงคือตอนนั้นบริษัทแทบร่วงลงไปเลยก็ว่าได้ค่ะ
แล้วในวัย 25 เราแก้ปัญหาได้ยังไงครับ
ปัญหาก็เปรียบเสมือนอุปสรรค อุปสรรคเนี่ยเปรียบเสมือนสิ่งที่ทำให้เราพัฒนาตัวเองคือผมมองว่าทุกคนมีปัญหาหมดไม่ใช่ว่าผมมีธุรกิจแล้วจะมีปัญหาคนเดียวให้พนักงานเสิร์ฟอาหารหรือว่าใครก็จะมีปัญหาหมดเพียงแต่ว่าเรามองปัญหานั้นยังไงและแก้ไขปัญหานั้นเข้าไปต่างหากครับ
จริงๆแล้วเราเริ่มต้นธุรกิจเนี่ยตอนอายุ 22 คิดว่าเราอายุน้อยไปไหมครับสำหรับในวงการธุรกิจสำหรับ
ครับ
Secant นะครับ
ผมมองว่าไม่มีคำว่าเด็กไปหรือแก่ไปผมไม่ได้นับถือคนผู้ใหญ่ที่มาจากอายุเลขอายุมากกว่าผมนับถือที่ความคิดหลักการเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าจะเด็กจะแก่ถ้าเกิด มีหลักการมีการความคิดแล้วก็มีความพยายาม ก็ทำธุรกิจได้ครับ
ถ้าเกิดมีทอมที่เขาดูอยู่ไม่ว่าเขาจะทำอะไรอยู่ก็ตามมีอะไรจะพูดให้กำลังใจกับเขาบ้างคะ
คือความจริงอยากจะบอกว่าการเป็นทอมเนี่ยก็เป็นเพศที่สู้มาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นตอนเด็กๆที่เคยใส่กระโปรงเรียนหนังสืออยู่ใส่กระโปรงแล้วอยากจะเปลี่ยนมาใส่กางเกง
อืม อืม
ก็ต้องต่อสู้กับพ่อแม่ให้พ่อแม่เกิดการยอมรับการที่จะเปลี่ยนจากมีแฟนยังไม่มีแฟนแล้วพอจะมีแฟนผู้หญิงก็จะเกิดการต่อต้านไม่ว่าจะเป็นด้านสังคมหรือว่าไม่ได้เป็นครอบครัวคือผมมองว่าถ้าเกิดเรารู้แล้วว่าตัวเองเนี่ยทำในสิ่งที่ถูกต้องไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน
อืม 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 ค่ะ
แล้วก็มีจุดมุ่งหมายที่เป็นของเราเอง
อืม
ก็อยากให้ต่อสู้ต่อไปเพราะว่าเราเป็นเพศที่สู้ตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว
ครับตอนนี้คุณเบ๊เองอายุเพียงแค่ 25 ปีเท่านั้นเริ่มธุรกิจเพียงอายุแค่ 22 ตอนนี้ก็เป็นอายุน้อยร้อยล้านแล้วด้วยไม่ทราบว่าภูมิใจกับผลงานของตัวเองใน 3 ปีไหมครับ
ถามว่าภูมิใจไหมผม ไม่ได้ภูมิใจในเรื่องของตัวเงินผมภูมิใจที่ว่าจะทำให้ทอมได้มีพื้นที่ยืนในสังคมมากยิ่งขึ้นทำให้ทอมเห็นว่าการเป็นทอมนั้นก็สามารถประสบความสำเร็จได้
ทุกๆคนล้วนมีความฝัน และพร้อมก้าวไปสู่เส้นทางแห่งความสำเร็จ ไม่ว่าจะเพศไหน วัยใด ขอแค่มุ่งมั่นชัยชนะย่อมอยู่ไม่ไกล เช่นเขาคนนี้ที่สามารถพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นแล้วว่า ทอมก็มีศักยภาพและสามารถเป็นผู้นำในสังคมได้ ขอเพียงไม่ย่อท้อ เดินหน้าหาโอกาส และตัดสินใจทำธุรกิจกับกลุ่มเป้าหมายที่ตนเองเข้าใจ แม้จะเป็นตลาดที่เล็ก แต่ก็ใหญ่พอที่จะทำให้เขาพบกับความสำเร็จ เป็นอายุน้อยร้อยล้านได้ อย่างทุกวันนี้ กันธิกา ชัยยศบูรณะ
บนโลกนี้มีกี่ล้านคน มีเหตุผลกันกี่ร้อยอย่าง มีจุดหมายปลายทาง
เจ้าของไอเดียเงินล้านของเราในวันนี้นะคะ มีไอเดียที่เจ๋งมากๆ คือการอาบน้ำสัตว์เลี้ยงแบบ Delivery ค่ะพี่ก้อง
คือจะมีรถอย่างนี้มาจอดอยู่ที่บ้านเราเลย
ใช่ค่ะ ไปทั่วกรุงเทพปริมณฑลเลย
ร้านผมมีตั้งแต่ 40 บาทถึง 7,000 แล้ว
สุดยอดนะจานละ7,000นะคะคุณผู้ชม
7,000 ราดเลยเหรอ ราดหน้า โอ้
พันจนกลายมาเป็นร้อยเขามี